ชมรมภูมิพลังแผ่นดินเตรียมจัดคอนเสิร์ต Music for the King ถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่31มีนาคมนี้คอนเสิร์ตภูมิพลังแผ่นดินรวมใจเทิดท้ายอักรมหาศิลปินแห่งสยามหรือ Music for the King โดยชมรมภูมิพลังแผ่นดินมีจุดประสงค์เพื่อถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักดนตรีและนักประพันธ์เพียงพระองค์เดียวของโลกมาเรียบเรียงให้เข้ากับยุคสมัยด้วยแนวดนตรีหลากหลายสไตล์ผ่านการนำเสนอของศิลปินชั้นนำของไทยและระดับโลกอย่างเช่นโก้มิสเตอร์แซคแมนป๊อตธนชัยอุดชิน1 etc แบมแบมสตีฟแคนนอนแฟรงค์เฮอร์กอด The w a l สหรือ We All Love Thailand แซบกลุ่มศิลปินชาวต่างชาติที่หลงรักประเทศไทย สืบสารเพรบะัจะัติฐานที่สำคัญเรื่องนึงเนี่ยก็คือการสื่อเรื่องดนตรีนะครับกับคนจํานวนมากคนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังซึ่งอาจจะไม่ได้รู้ว่าในดวงของเราเนี่ยมีพระราชภาพทางด้านดนตรีเนี่ยแค่ไหน จริงถ้าใครศึกษาประวัติพระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระมหา,า,ษากษัตริย์พระองค์เดียวก็ว่าได้นะครับที่ได้รับการยอมรับระดับโลกในเรื่องนี้นะครับที่สถาบันดนตรีและศิลปะของกรุงเวียนนาซึ่งเก่าแก่มากเนี่ยเวียนนาเป็นเมืองหลวงของดนตรีนะครับ mm hmm. ก็ได้ยกย่องเอพิดเกียติให้ท่านเป็นสมาชิกิิมศักดิ์มีการจารึกพระนามไว้ในหินอ่อนซึ่งอยู่หน้าสถาบันนะครับจะเชิญชวนว่า เพลงของท่านได้มีทุกรถมีการสื่อสารทั้งประโยชน์สาระต่างๆอยากจะขอเชิญมาช่วยกันฟังเพลงแล้วก็ภาคภูมิใจในความอัชฉวิภาพของท่านร่วมกันนะครับคอนเสิร์ต Music for the King จะมีขึ้นในวันอังคารที่31มีนาคม2558ณหอประชุมจุฬาลงกรมหาวิทยาลายัยเวลา19นาฬิกาจำหน่ายบัตรในราคา3,000 1,500และ1,000บาทจองบัตรได้ทางไทยทิตเมเจอร์ทุกสาขา ตั้งแต่วันที่12มีนาคมเป็นต้นไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์อื่นๆใน Bright News Headline กันต่อค่ะ